สนับสนุนโดย Oppo เอฟ วัน เอส Selfie สไตล์ใหม่จาก Oppo Camera Phone ดูช่อง เอช ดี ต้องกล่อง จี เอ็ม เอ็ม แซด เอช ดี Slim ช็อปสินค้าในสไตล์ศิลปิน ฟิวส์ช็อป ดอท คอม
แต่เราตกลงกันแล้วนะคะพี่ พี่ยกเลิกงานจุ๊บแบบนี้จะให้จุ๊บทำอะไรอะคะ
ช่วงเนี้ยคนเกษียณเยอะขึ้น เมืองไทยจะเป็นสังคมผู้สูงอายุแล้วนะ รับรองยอดวิวพุ่งแน่นอนเชื่อพี่
มีคนมาจีบ แต่ไม่รู้ว่าจะคบดีไหม ไม่เห็นน่าสนใจเลย สู้พี่พีคก็ไม่ได้
ปีนผาคว้าเลิฟ มีผู้ชายสุด perfect มาขอคบ แต่ฉันยังไม่แน่ใจ นี่แกเพ้อเจ้ออะไรของแกเนี่ย
เอามานี่เลย เรื่องพี่พีทไม่มีเพอเจอร์ มีแต่เพอจริง
มโนเข้าไป ถ้าเขาชอบแกจริงนะ เขาจะเบี้ยวนะแกเหรอ
เงียบไปเลยนะ แค่เรื่องงานฉันก็เซ็งจะแย่อยู่แล้ว
ไอ้ งานรีวิวท่องเที่ยวเชิงธรรมะอะไรของแกน่ะเหรอ ฉันดีใจด้วยนะเว้ย
อืมนี่จะซ้ำเติมฉันไม่ถึงไหนเนี่ย
เอ้ยเอา เอานะ ถือซะว่าเป็นโอกาสดีๆก็แล้วกัน แล้วอีกอย่าง แกก็ไม่ได้อยู่คนเดียว แกยังมี
พี่พีท นี่คงเป็นเรื่องดีเรื่องเดียวในชีวิตฉันแล้วมั้ง
สวัสดีครับน้องจุ๊บสวัสดีครับน้องกาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่พีท ไหนพี่พีทบอกวันนี้จะไม่มาไงคะ
วันนี้พี่เป็นห่วงครับ กลัวว่าใครบางคนแถวนี้จะตกผาแล้วไม่มีคนรับ
แต่หนูขอรับพี่ไว้ทั้งหัวใจเลยนะคะ
นี่ปีนผาไงเนี่ยทำไมไม่มีเหงื่อเลย
อ๋อ เมื่อกี้ พักมาได้สักแป๊บนึงแล้วอะค่ะ
อ๋อ โทษทีนะครับ ผมผมผม
อะไรนะอะไรนะแกฮะ
อ๋อ อะไรวะ
ไม่มีนะไปไปปีนผาต่อ
ระวังมือขวาระวัง
อ๋อ โอเคค่ะ
เอามือสาวใช่ นะครับ ค่อยๆเก็บเชือกไปครับ
โอเคค่ะ
ใช่ เดี๋ยววีคหน้าพี่จะไปออสเตรเลียแล้วนะครับ
ออสเตรเลียเหรอคะ
ใช่
โอ้
พี่จะไปกับเพื่อนๆนะครับ ถ้า จุกว่างก็
เทนจัน ฉันจะลงแล้ว
แป๊บนึง
ค่อยๆครับ
โอเคค่ะ
มือซ้ายจับไว้
โอเคค่ะ
ขอเลย
ใกล้กว่านี้อีกสิคะ
โอ้ยจะลอยไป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 เลย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับพี่
ไปจูครับ พี่ไปปีนบ้างดีกว่า มีอะไรเรียกพี่ได้ครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่ไง
หึ
เมื่อกี้ พี่เขาจะไปต่างประเทศเหรอ
ใช่ ทำไม อิจฉาเขาเหรอ
แล้ว ฉันก็แค่สงสัยว่า เขาจะไปกับเพื่อนแน่เหรอ
นก นกแน่แน่
ฮะ จริงเหรอคะ
ไม่ได้พูดกับหนูกำลังพูดกับลูกชายอยู่น่ะ โทษนะโทษนะแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะค่ะ
ไม่แม่ ผมไม่ฟังแล้ว ผมรู้ผมมันห่วย ผมสู้เขาไม่ได้หรอก
สู้ไม่ได้ หรือไม่พยายามจะสู้ ลองคิดดูให้ดี ว่าทำไมแกถึงสู้เขาไม่ได้
เยอะแยะแม่
ก็แปลว่าแกรู้ ว่าแกไม่ดียังไง งั้นแกก็เปลี่ยนสิ
เปลี่ยนเหรอแม่
ใช่ค่ะ หนูต้องเปลี่ยนค่ะ
ใช่ เราต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
กายเปิดประตูหน่อย ไอ้กายเปิดประตูหน่อยแล้ว กายเว้ย อุ้ยช้าจัง
มีอะไรเหรอครับจุ๊บ
ครับอะไรของแกวะ กินยาลืมเขย่าขวดไงแล้วดูดิ แต่งตัวอะไรของแกเนี่ยฮะ หรือแกไม่สบายวะ เดี๋ยวฉันพาไปหาหมอไหมไปไปไปหาหมอ
เฮ้ย ผมแค่ อยากจะลองเปลี่ยนตัวเองดูครับ แล้ว จุ๊บมีอะไรเหรอครับ ถึงมาเคาะห้องแต่เช้าเชียว
พอไหม
ครับ
จะพอไหม
ครับ
แกจะพอได้หรือยัง
เฮ้อพอก็ได้เว้ย
อะไรวะ
ไม่มีอะไร ไหนตรงไหนไม่เห็นมีเลย
อะไรของแกเนี่ย
แล้วมีอะไรเนี่ยหืม
อ๋อนี่แกให้ดูอะไร
ไอ้เผือกเนี่ย มันเป็นอาหารหลักของชาวโซเชียลจริงๆนะ
นี่นี่ฉันเขียนบล็อกได้น่าอ่านต่างหากล่ะ และอีกอย่างนะคนก็ติดตามฉันเยอะด้วย
แล้ว เจ้าของเรื่องเนี่ยเขารู้หรือยัง
ยังอ่ะมันติดต่อเขาไม่ได้เลยเขาไปปีนผาที่ออสเตรเลีย สงสัยไม่มี ไวไฟ
ออสเตรเลียนะเว้ยไม่ใช่ จะได้ไม่มีเน็ตอ่ะ
นี่ แต่เขาไปปีนเขานุ้ยจะให้เขาเวลาไหนมานั่งตอบไลน์ แต่ถึงขนาดเขาอยู่ไกลนะเขายังเอาโชคมาให้ฉันเลยอะ
โอ้ มโนเข้าไปมโนเข้าไปฉันจะคอยดูนะว่าไอ้โชคของแกเนี่ย จะไปได้สักกี่น้ำ
อย่า
<laughs>
สวัสดีค่ะ
พี่อ่านกระทู้ของจุ๊บแล้วนะ ดีงามมาก เพื่อนพี่ที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทแคมป์ปีนผา บอกอยากให้จุ๊บไปเขียนรีวิวรีสอร์ทให้ด้วย
จริงเหรอคะ
จุ๊บสนใจไหม
โอ้ย สนใจสิคะพี่ เออแต่จุ๊บเพิ่งหัดปีนเขาได้ไม่นานเองนะคะ
เอาน่า ลองขอคำแนะนำจากนักปีนผาทีมชาติคนนั้นก็ได้นี่
อ๋อพี่พีทได้เหรอคะ โอเคค่ะได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ งานใหม่ว่ะแก <laughs> อุ้ยริปเปอร์หลุด
เนี่ยหัวหน้าพี่ถึงก็ออกปากชมเลยนะคะ ว่าเพจอะแรงจนฉุดไม่อยู่เลยอะค่ะ
จริงเหรอคะ เอองั้นเดี๋ยวจุ๊บขอตัวก่อนนะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ไปก่อนนะจ๊ะ ค่ะ พี่พีท
โจ๊ก
มาได้ไงคะเนี่ย แล้วนี่กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เห็นบอกจุ๊บเลยอะ
เซอร์ไพรส์ครับ
เออพี่จุ๊บคะ พี่พีทนี่ใช่คนที่เขียนในกระทู้ปะคะ ใช่ค่ะ <laughs> นี่พี่พีทค่ะเป็นนักกีฬาปีนผาทีมชาติ
นี่ครับ
ยังไงเดี๋ยวจุ๊บขอตัวก่อนนะคะ ค่ะ
เจอกันครับ
ขอโทษพี่พีทด้วยนะคะ เรื่องที่ร้านกาแฟวันนี้ค่ะ เออมันเป็นเรื่องงานนะคะพี่พีท
อืม แล้วเรื่องกระทู้ล่ะครับ เป็นเรื่องงานด้วยหรือเปล่า
นี่พี่พีทอ่านด้วยเหรอคะเนี่ย
ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องงานหรือเรื่องจริงนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องจริง ก็ดีนะครับ พี่มีของฝากมาฝากจุ๊บด้วยครับ
ของฝาก อะอะไรอะคะ
ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
มางั้นเดี๋ยวเรามาลองกันนะ เดี๋ยวพี่ทำให้ครับ
อุ๊ย สุภาพบุรุษ
พี่พีชพี่พีชพี่ผมเห็นประตูเปิดอยู่แล้วน้องหมาก็วิ่งออกไป เฮ้ยนี่
อะไร
แกไม่อยากใช้โอกาสนี้ค้นบ้านเขาเหรอ?